บทที่เจ็ดสิบหก คนรังแกเมีย เวลาหกนาฬิกาของเช้าวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม ท่านพระครูออกจากผลสมาบัติดังที่เคยอธิษฐานจิตไว้ก่อนหน้าจะเข้า ที่ต้องอธิษฐานจิตให้ออกตอนเช้าก็เพื่อจะได้ฉันภัตตาหารหลังจากที่ไม่ได้ฉันมาเป็นเวลาสามวันเต็มๆ เพราะนั่งขัดสมาธิอยู่กับที่เป็นเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงติดต่อกัน เนื่องจากการเข้าผลสมาบัติในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นไปอย่างปกติสามัญ หากต้องการจะต่ออายุให้เท่าแก่บก ดังนั้นอาการที่ปรากฏหลังออกจากสมาบัติจึงผิดไปจากที่ได้เคยเป็น กล่าวคือแทนที่จะได้เสวยสุขเวทนาอันเกิดแต่สมาธิ กลับต้องมาเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ถึงกับต้องกำหนดทุกหนอทุกหนอ อยู่ชั่วขณะ แล้วจึงกำหนดรู้ว่าทุกขเวทนาที่กำลังได้รับอยู่นั้น เป็นการถ่ายเทโรคภัยไข้เจ็บ ให้แก่ตัวเท่าแก่บก มาสู่ตัวท่าน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกปวดท้องเป็นกำลัง ปวดท้องและคลื่นไส้อยากจะอาเจียน ท่านหยิบกระโถนมาวางใกล้ตัว และก้มหน้าอาเจียนโอกโอก สิ่งที่ออกมาจากปากมีทั้งเสมหะน้ำลายน้ำหนองและตามด้วยโลหิตสดๆสีแดงฉาน ถ่ายเทของเสียออกมาแล้วรู้สึกสบายขึ้น หากก็เพียงชั่วขณะหลังจากนั้นก็รู้สึกปั่นป่วนภายในท้องอีก คราวนี้ไม่มีทีท่าว่าจะพุ่งขึ้นทางลำคอแล้วออกทางปาก แต่กลับพุ่งลงทางเบื้องต่ำภิกษุวัยห้าสิบพยายามลุกขึ้นด้วยการตั้งสติให้มั่นคง มือยึดราวบันได ก้าวเท้าลงช้าๆอย่างมีสติ พยายามกลั้นสิ่งที่อยู่ภายในท้อง มิให้ไหลเลอะออกมาก่อนที่จะถึงห้องน้ำ ท่านใช้เวลาอยู่ในห้องสุขายี่สิบนาที เป็นยี่สิบนาทีของความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เพราะไม่เพียงแต่จะถ่ายอุจจาระปะปนกับมูกเลือดออกมาเท่านั้น หากลมได้ตีกลับขึ้นเบื้องบน ผ่านลำคอออกมาทางปากอีกทางหนึ่ง ท่านรู้สึกเหนื่อยอ่อนหมดเรี่ยวแรงเหมือนว่าจะต้องดับดิ้นสิ้นชีวีอยู่ภายในห้องแคบๆแต่แม้จะรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงสักปานใด ก็มีสติระลึกรู้ว่าท่านจะต้องไม่สิ้นชีวิตอยู่ในห้องน้ำนี้ เพราะกฎแห่งกรรมบอกว่าท่านจะต้องเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำ เมื่อโรคภัยไข้เจ็บที่ได้รับมาจากเถ้าแก่บกถูกถ่ายเทออกมาภายนอกจนหมดสิ้นแล้ว ท่านรู้สึกเบาเนื้อเบาตัว และสบายขึ้นตามลำดับ จึงจัดการสรงน้ำชำระร่างกายจนสะอาดสะอ้าน เสร็จแล้วจึงเดินขึ้นชั้นบน เพื่อรอฉันภัตตาหาร เสียงท้องร้องจอกจอกเพราะไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะเลย รู้แล้วนะว่าเองหิวข้าเองก็อดมาสามวันสามคืน เท่ากับเองนั่นแหละ ท่านพูดกับท้อง ครู่ใหญ่ๆนายสมชายกับนายขุนทองก็ช่วยกันลำเลียงอาหาร และน้ำร้อนน้ำชาขึ้นมาถวาย เห็นท่าทางอิดโรยของท่านเจ้าของกุฏิ คนทั้งสองต่างพากันตกใจ ทำไมหลวงพ่อดูซีดเซียวไม่อิ่มเอิบเหมือนทุกครั้งที่ออกจากสมบัติเลยล่ะครับ ศิษย์วัดว่า หลวงลุงไม่สบายหรือเปล่าฮะ หลานชายถาม ท่านพระครูยอมรับว่า หนักที่สุดในชีวิต เธอรู้ไหมสมชาย การช่วยครั้งนี้ ฉันเกือบจะต้องเอาชีวิตของตัวเองเข้าแลก ถ้ากฎแห่งกรรมไม่บอกไว้ก่อนว่า ฉันจะต้องตายเพราะอะไรแล้วแล้วก็ ฉันคงต้องตายไปแล้ว เธอจำไว้นะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่เหนือฟ้าขึ้นไป ก็ยังมีกฎแห่งกรรม จัดอาหารเสร็จแล้วคนทั้งสองจึงช่วยกันประเคน ท่านเจ้าของกุฏิฉันได้สองสามช้อนก็อิ่มเพราะรู้สึกอ่อนเพลียจนฉันไม่ลง จึงได้แต่ดื่มน้ำชา ที่รสชาติทั้งเฟื่อนทั้งขม ฉันเสร็จ หลวงพ่อพักผ่อนสักหน่อยดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งลงรับแขกในตอนนี้เลย ศิษย์วัดขอร้อง วันนี้แขกมากันแน่นกุฏิ เพราะหยุดกิจการไปถึงสามวัน บางคนก็มานั่งรอตั้งแต่ตีสี่ นับวันคนจะยิ่งทุกข์กันมากขึ้นความเจริญทางวัตถุไม่ได้ช่วยให้ความทุกข์ของพวกเขา ลดลงแต่ประการใด คืนพักผ่อนคนก็ต้องขึ้นมาพังกุฏิฉันแน่ เอาละไหนๆก็ไหนๆฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่เป็นไร ถือซิว่าเป็นการชดเชยช่วงที่หยุด คนที่มาตั้งแต่ตีสี่เป็นบุรุษวัยห้าสิบแปด ท่านเห็นท่านพระครูลงมาก็แทบจะวิ่งเข้าไปกอด หลวงพ่อครับช่วยผมด้วย ประโยคแรก ที่เขาเอื้อนเอ่ยก็คล้ายๆกันกับของคนอื่นๆโยมจะให้ช่วยอะไรล่ะ ประโยคแรกของท่านพระครูที่พูดกับเขา ก็เหมือนกับพูดกับคนอื่นๆเช่นกัน แม่เด็กหนีไปซะแล้ว หลวงพ่อช่วยตามให้หน่อย หนีไปไหนล่ะ ไม่ทราบครับ ถึงต้องมาถามหลวงพ่อไง อ้าว ก็นอนอยู่ด้วยกันยังไม่ทราบ และอาตมาไม่ได้ไปนอนกับแม่เด็กเขา จะทราบได้ยังไงล่ะ ท่านย้อนถามคนเมียหนี แต่หลวงพ่อต้องทราบ เพราะใครๆก็มาหาหลวงพ่อกันทั้งนั้น เวลาที่เมียหนี หลวงพ่อก็ตามกลับมาได้ทุกรายเลยด้วย คนอายุห้าสิบแปดว่า แต่ต่อไปนี้อาตมาว่าจะเลิกตามให้แล้ว เพราะไม่ได้มีหน้าที่ตามเมียให้ชาวบ้าน เมียใครก็ตามเอาเอง ท่านแกล้งปฏิเสธ โธ่หลวงพ่อช่วยผมสักครั้งเถอะครับ ผมกราบละ เขาก้มลงกราบหนึ่งครั้ง ไปทำยังไงเขาล่ะเขาถึงได้หนี ไม่ได้ทำอะไรครับ คนตอบไม่พูดความจริง ไม่ทำแล้วเขาจะหนีไปทำไมล่ะ ก็อยู่กันมาถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแล้ว ทำไมถึงจะมาหนีตอนแก่ล่ะ บอกมาตรงๆดีกว่า ว่าไปทำอะไรเขา ถ้าโกหกไม่ช่วยนะอ้าว ท่านเจ้าของกุฏิขู่ คนถือไม้เท้ายอดทองจึงต้องเสียงอ่อยๆว่า ก็แค่เอาฝาโอ่งทุบหัวทีเดียวเอง ฝาโอ่งนั่นทำด้วยอะไร อลูมิเนียมหรือไม้ ไม้ครับหลวงพ่อไม้ประดู่ รายนี้ท่านพระครูไม่จำเป็นต้องใช้เห็นหนอ ช่วยตรวจสอบหรือช่วยตาม เพราะเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา สตรีวัยห้าสิบเศษร้องไห้ร้องห่มมาหาพร้อมกับก้มให้ดูศีรษะซึ่งโนเป็นลูกมะกรูด หลวงพ่อดูสิคะ พ่อบ้านเขาใช้ฝาโอ่งฟาดหัวอีฉัน ฝาโอ่งทำด้วยไม้ประดู่หนักห้ากิโล ไปทำอะไรให้เขาโกรธล่ะ เขาหาว่าอีฉันทำกับข้าวไม่อร่อยค่ะ แม้อยู่กันมาจนมีเขยมีสะใภ้แล้ว เกิดจะมาติกับข้าวไม่อร่อย อีฉันไม่กลับไปอยู่กับมันแล้ว มาอยู่วัดป่ามะม่วงดีกว่า แล้วนางก็อยู่ที่วัดนี้มาตั้งแต่วันนั้น รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วเจ้าของกุฏิจึงถามบุรุษวัยใกล้หกสิบว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ อาตมาจะตามให้ แต่โยมต้องกราบขอขมาเขา กราบงามๆต่อหน้าอาตมาด้วย ทำได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ตามให้ คนเมียหนีตอบทันทีว่า ผมทำไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ เรื่องอะไรจะให้ไปกราบผู้หญิง ขนาดแม่ผมแท้ๆยังไม่เคยกราบ นี่หลวงพ่อจะให้มากราบเมีย เขาต่อว่า ไม่เป็นไร กราบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาละใครมีปัญหาอะไรก็ว่าไป ท่านถามรายต่อไปโดยไม่สนใจคนอายุห้าสิบแปดที่นั่งคอตกอยู่หน้าอาสนะ ทหารยศพันตรีเข้ามากราบแล้วถามว่า หลวงพ่อจำผมได้หรือเปล่าครับ ที่เคยมาบวชที่วัดนี้เมื่อปีสองพันห้าร้อย จำไม่ได้หรอกโยม ตั้งเกือบยี่สิบปีแล้ว ใครจะไปจำได้ ท่านพระครูพูดตรงๆนายพลตรีจึงได้ส่งซองจดหมายเก่าๆให้ท่านซองหนึ่ง ท่านเจ้าของกุฏิเปิดซองออกก็พบข้อความที่เขียนด้วยลายมือของท่านเอง กระดาษที่ใช้เขียนออกสีเหลืองเพราะความล่วงไปแห่งกาลเวลา ข้อความที่ปรากฏบนแผ่นกระดาษนั้นมีว่า อาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะโยม ขอให้เลิกประพฤติผิดศีลข้อสาม ถ้าเลิกไม่ได้เวรกรรมจะไปตกที่ลูกสาวคนที่สามของโยม ไม่เชื่อก็คอยดูกันต่อไป ลงชื่อพระครูเจริญทิตธรรมโมวัดป่ามะม่วงยี่สิบเก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย อ่านจบท่านเจ้าของกุฏิก็นึกถึงเรื่องราวแต่หนหลังได้สมัยนั้นนายพลตรีมียศเป็นร้อยเอก ภรรยาเป็นทหารยศร้อยตรี มีลูกสาวสามคน ปีสองพันห้าร้อยเขาได้ลาราชการมาบวชที่วัดนี้หนึ่งพรรษา บวชโดยไม่ได้มีศรัทธาแต่ประการใด มารดาขอร้องให้บวชก็บวชไปอย่างนั้นเอง ในระหว่างที่อยู่ในวัดก็ไม่ยอมปฏิบัติกรรมฐานเพราะไม่เชื่อว่าบุญบาปมีจริง และเพราะไม่เชื่อจึงก่อกรรมทำชั่วอย่างไม่สะทกสะท้านท่านเคยเตือนให้เลิกผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน เพราะก่อนมาบวชก็มีเรื่องอื้อฉาวข่าวโรกีอยู่เป็นประจำ ครั้นมาบวชท่านขอบิณฑบาต เขาก็ไม่ยอมยกให้ ท่านจึงต้องเขียนข้อความข้างต้นให้เขาไว้ เพื่อสอนใจคนเป็นนายพล กล่าวทั้งน้ำตาว่า ผมเสียใจเหลือเกินครับเสียใจที่ไม่เชื่อหลวงพ่อ สึกออกไปผมก็ยังประพฤติระยำตำบอน เจ้าชู้ไม่เลือกลูกเขาเมียใคร เพราะไม่เชื่อหลวงพ่อ เพิ่งจะมาสำนึกเมื่อวานนี้เอง เลยชวนภรรยามาหาหลวงพ่อ คิดว่าหลวงพ่อต้องช่วยได้ ท่านเจ้าของกุฏิรู้ว่าเรื่องที่เขาจะพูดเป็นความลับจึงว่า เชิญไปคุยข้างบนดีกว่าท่านลุกขึ้นแล้วพูดกับผู้นั่งรอว่า ขอตัวประเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลงมาใหม่ พลตรีและภรรยาซึ่งขณะนี้มียศพันโทหญิง ลุกตามท่านเจ้าของกุฏิไปยังชั้นบน เรื่องมันเป็นยังไง ท่านพระครูถาม คนทั้งสองต่างพากันร้องไห้ แล้วคนเป็นนายพลก็พูดขึ้นว่า เวรกรรมเล่นงานผมแล้วครับหลวงพ่อ ลูกสาวผมหนีออกจากบ้านทั้งสามคน ต่อมามีคนไปพบว่าพากันไปขายตัวอยู่ที่หาดใหญ่ ผมอับอายเหลือเกินครับหลวงพ่อ เสียศักดิ์ศรี เสียชื่อเสียงของวงตระกูล พ่อเป็นนายพลแม่เป็นนายพัน แต่ลูกเป็นโสเภณี เป็นความผิดของใครล่ะ ความผิดของลูกอย่างนั้นหรือ ความผิดของผมเองครับ เพราะผมไม่เชื่อหลวงพ่อ และตอนนี้เชื่อหรือยัง เชื่อแล้วครับ โปรดช่วยผมด้วยเถอะครับ ผมสงสารลูก ไม่อยากให้เขาต้องไปมีอาชีพอย่างนั้น โยมสองคนอยากให้ลูกกลับมาหรือเปล่า อยากครับ ภรรยาผมก็อยาก แต่ก็กลัวจะอับอายขายหน้า ผมคิดไม่ตกเลยว่าครับว่าจะทำยังไงดี หลวงพ่อโปรดชี้ทางให้ผมด้วย ถ้าโยมอยากให้ลูกกลับก็ต้องยอมอายนะ ทำยังไงได้ ถึงเวลาที่ต้องอายก็ต้องยอม ถึงอย่างไรอาตมาก็คิดว่ายังน่าอายน้อยกว่าที่เราทำความชั่ว ขออภัยนะที่อาตมาพูดตรงๆ ดิฉันจะยอมอายค่ะหลวงพ่อ คิดถึงลูกเหลือเกิน พันโทหญิงรำพัน คนเป็นนายพลต้องตัดสินใจอย่างหนัก ในที่สุดจึงพูดขึ้นว่า ผมก็ยอมอายครับ ผมปลงตกเสียแล้ว ยังไงยังไงลูกเขาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ส่วนตำแหน่งหน้าที่ก็เป็นเพียงหัวโขน อีกประการหนึ่ง ที่ลูกๆต้องมาเป็นอย่างนี้ เพราะผมเป็นคนสร้างกรรมให้เขา หลวงพ่อช่วยผมหน่อยเถอะครับ ช่วยตามลูกสาวผมกลับด้วย เขาวิงวอนท่านเจ้าของกุฏิจึงเปรยขึ้นว่า ไม่รู้อะไรกันนักหนา รายแรกจะให้ตามเมีย รายที่สองจะให้ตามลูก ทั้งๆ ทที่อาตมาไม่มีทั้งลูกทั้งเมีย คนเป็นนายพลนายพันพากันยิ้มทั้งน้ำตา ท่านพระครูจึงบรรลุจุดประสงค์ในการทำให้คนทั้งสองคลายเครียด เอาละเป็นอันว่าอาตมาจะช่วย แต่ต้องมีข้อแม้ คือโยมจะต้องอนุญาตให้อาตมานำเรื่องนี้ไปสั่งสอนคนอื่นๆได้ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลสำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ อย่างน้อยก็ทำให้เขาได้คิด โยมจะตกลงไหม ตกลงค่ะหลวงพ่อ ถ้าเขาไม่เชื่อดิฉันยอมมาเป็นพยานให้อีกด้วย พร้อมกันนี้ดิฉันขอฝากหลวงพ่อให้ช่วยเตือนบรรดาพ่อแม่ ที่ทำแต่งานโดยไม่เอาใจใส่ดูแลลูกเต้า ถึงเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่ถ้าลูกกลายเป็นคนติดยา หรือลูกสาวไปทำตัวเหลวแหลกอย่างลูกของดิฉัน มันก็ไม่คุ้มกันเลย ดิฉันพลาดไปแล้ว จึงไม่อยากให้พ่อแม่คนอื่นๆต้องเป็นอย่างดิฉันอีก พันโทหญิงสาธยาย ผมด้วยครับหลวงพ่อ ผมขอฝากเตือนบรรดาเจ้าชู้ประตูดินทั้งหลายว่า อย่าได้ประพฤติผิดศีลธรรมอีกเลย บาปกันมันตามทันตาเห็นโชละ ผมเข็ดแล้วครับเข็ดจริงๆอดีตนักเลงหญิงว่า เอาละเอาละอาตมาขออนุโมทนาในกุศลจิตของโยมทั้งสอง ที่ยังอุตส่าห์ห่วงคนอื่น คนบางคนนะ เมื่อเขาประสบความหายนะเขาก็อยากให้คนอื่นหายนะเช่นตัวบ้าง แต่โยมทั้งสองมีจิตใจดีจริงๆ ขอกุศลจิตนี้จงบันดาลให้ลูกสาวของโยม กลับคืนสู่อ้อมอกพ่อแม่โดยเร็วนะโยมนะ อาตมาขอเอาใจช่วย เอาละทีนี้ก็จะบอกวิธีที่จะเรียกลูกกลับบ้านภายในเจ็ดวัน โยมต้องมาเข้ากรรมฐานทั้งสองคน ประเดี๋ยวกลับไปก็จัดการลางานซะ ลามาเจ็ดวันเลย ไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรอครับหลวงพ่อ คนไปในพลถามเพราะห่วงงาน ไม่มีวิธีนี้ดีที่สุดอาตมาไม่ชอบให้ของปลอมใคร อย่างอื่นเป็นของปลอม แต่กรรมฐานเป็นของแท้ และไม่มีวิธีใดที่จะแก้ปัญหาได้ดีเท่ากับการมาเข้ากรรมฐาน เอาละโยมทำตามที่อาตมาบอกก็แล้วกัน มาอยู่วัดเจ็ดวันกลับไปบ้านก็ได้พบลูกแน่นอน แล้วก็ต้องสัญญากับอาตมานะว่าอย่าไปด่าเขา อย่าไปพูดถึงอดีตของเขาเรื่องเก่าก็อย่าเอามารื้อฟื้น ให้พูดกับเขาดีๆแล้วก็พามาหาอาตมานะ พามาทั้งสามคนนั่นแหละ อาตมาจะให้เขาเรียนกรรมฐานก่อน จากนั้นก็จะให้เรียนมหาวิทยาลัย คงเรียนไม่ได้ครับหลวงพ่อรู้สึกอายุจะเกินแล้ว คนพูดหมายถึงเรียนมหาวิทยาลัย ได้สิก็มหาวิทยาลัยเปิดมี ไม่ใช่หรือ อาตมาจะให้เขาเรียนมหาวิทยาลัยเปิดรับรองว่าต้องจบแน่นอน เพราะเขามีดวงการศึกษาทั้งสามคน และต่อไปก็จะมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นฐาน แล้วก็ได้สามีดีทุกคน โยมทำตามที่อาตมาแนะนำก็แล้วกัน ขอให้เชื่ออาตมาเถอะ เชื่อประเทศไทยสักครั้ง เอาละ รีบกลับไปขออนุญาตลางานกันได้แล้ว อาตมาจะลงไปรับแขกข้างล่างละ วันนี้แขกมากันแน่นกุฏิเลย รายที่สามเป็นหญิงสาวหน้าตาคมคายละไม้คล้ายแขก และหล่อนก็เป็นแขกจริงๆเสียด้วย หลวงพ่อจ๋า จำหนูได้หรือเปล่าคะ หล่อนถาม เอก็คลับคล้ายคลับคลา แต่ยังนึกไม่ออก หนูเคยมาที่นี่บ่อยไหมจ๊ะ เคยมาครั้งเดียวค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง หนูนำธูปเทียนแพมากราบหลวงพ่อค่ะ พูดจบ หล่อนก็ประเคนพานใส่ธูปเทียนแพ แล้วกราบสามครั้ง หนูเป็นอิสราไม่เคยกราบพระ หลวงพ่อเป็นพระคนแรก และคนสุดท้ายที่หนูจะกราบ ทำไมหรือหนู ท่านเจ้าของกุฏิสงสัย ก็หลวงพ่อช่วยให้หนูหายทุกข์ ตอนมาคราวที่แล้ว หนูกำลังมีทุกข์ เพราะถูกโกงค่าเช่าบ้าน หลวงพ่อก็ช่วยจนหนูสามารถใช้หนี้ใช้สินเขาหมดแล้ว หนูจึงต้องมากราบหลวงพ่อ ท่านพระครูจึงนึกออกว่าหญิงสาวผู้นี้ก็คือคนที่เจ้าหมี ไปเข้าฝันนั่นเอง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรับแขกอยู่จนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา จึงบอกให้พวกเขาไปรับประทานอาหาร ตัวท่านกำลังจะขึ้นข้างบน เพื่อฉันเพลเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากร่างกายทรุดโทรม เพราะการต่ออายุให้กับเฒ่าแก่ปก คนอื่นๆพากันลุกเดินออกไปยังโรงครัว ยกเว้นบุรุษวัยห้าสิบแปด ที่จะมาขอให้ท่านพระครูช่วยตามเมีย บุรุษสูงวัยใช้ความคิดอย่างหนัก คิดแล้วคิดเล่าเฝ้าแต่คิด หลวงพ่อนี่ประหลาดคนพิลึก มีอย่างหรือ แค่เรามาขอช่วยเหลือตามแม่อีหนูให้หน่อย กลับจะให้มากราบเมีย หน่อยแน่ ขนาดแม่เรายังไม่เคยกราบ เรื่องอะไรจะต้องไปกราบเมีย ครั้นนึกเห็นภาพที่ตนใช้ฝาโอ่งฟาดหัวคนเป็นเมีย ก็นึกสงสารจนน้ำตาไหล เป็นไงเป็นกันวะ เขาตัดสินใจ ถึงจะไม่เคยกราบแม่ แต่วันนี้จะกราบเมียละวะ พอคิดตกก็ปรากฏว่าท่านพระครูเดินขึ้นข้างบนไปแล้ว ไอ้หนู ช่วยเรียกหลวงพ่อให้ลุงทีเหอะ เขาบอกในขุนทอง อย่ากวนท่านเลยลุงท่านกำลังไม่สบาย ชายหนุ่มว่า งั้นก็ช่วยขึ้นไปบอกท่านทีว่า ลุงยอมกราบแม่อีหนูเขาแล้ว ให้ท่านช่วยตามให้ด้วย เดี๋ยวลุงพูดกับท่านเองก็แล้วกันรอให้ท่านลงมาเสียก่อน บุรุษวัยใกล้หกสิบรู้สึกหงุดหงิด หากก็ปักหลักรอต่อไป ความจริงแล้วท่านเจ้าของกุฏิได้ยินที่เขาพูดแต่ท่านต้องการจะทรมานคนรังแกเมีย